ทำบุญรับปีใหม่ด้วยการพาลูกชายไปถ่ายปฏิทินนะคะนำเงินบริจาคไปทำบุญนะคะสำหรับคุณแม่คนสวยดิว อริสราที่พาน้องไซลาสแปลงโฉมเป็นภูตตัวน้อย เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะคะทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ prop ถ่ายรูป ซึ่งในคลิปเนี่ยคุณดิวก็เผยว่าภาพเซตนี้จะนำไปทำปฏิทิน แล้วก็นำรายได้ทั้งหมดไปทำบุญบริจาคมูลนิธิเด็ก แล้วก็ยังได้รีวิวปี 2565 ด้วยว่า ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขในด้านครอบครัว ถือว่าเป็นปีที่ดี งานก็มีตลอด ในขณะเดียวกันก็มีเจ้าตัวน้อยอีก นี่คือความสุขที่มีมากที่สุด เห็นภาพตัวเองในอนาคตมากขึ้น ความมั่นคงมากขึ้นในด้านฐานครอบครัว ส่วนปีหน้าจะได้เห็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆ โดยมีแรงบันดาลใจมาจากลูกชายน้องไซลาสนั่นเองค่ะ
รูปที่ถ่ายในวันนี้จะเอาไปทำเป็นปฏิทิน รายได้ไม่หักค่าใช้จ่าย ก็เอาไปทำบุญหมดเลย
เลิ
จากการขายปฏิทินใช่
ศ เราไม่ไหวแล้วตอนนี้คนแบบคอมเมนต์ถึงน้องสลัดเยอะมากว่าน่ารักหล่อสุดๆยังไงบ้างแม่ช่วงนี้คอมเมนต์รัวมาก
ใช่เพราะเราก็เห็นคนก็คือชื่นชอบนางเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอบคุณทุกคนที่แบบรักนางแล้วก็เอ็นดูนางก็เลยทำปฏิทินก็ได้พี่ทูมเป็นคนไอเดียคิดนะคุณทูมโน่นอยู่ก็แบบทำไมแม่พี่ดิวไม่ทำปฏิทินล่ะคะก็เลยทำแล้วเดี๋ยวก็เอาเงินทั้งหมดนั่นแหละไปทำบุญกันร่วมทำบุญให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ย อุทิศส่วนบุญให้กับไซรัสทั้งหมด
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ